สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Time นะครับวันนี้ยังคงอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยคริสเตียนพี่น้องครับต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันทำไมต้องพูดประโยคนี้เพราะพระเยซูคริสต์ได้ตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อที่4มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าผมไปเน้นคำว่าทุกคำและพี่น้องท่านใดที่เป็นคริสเตียนมานานแสนนานพี่น้องครับแต่อ่านพระคัมภีร์ยังไม่ครบทุกคำวันนี้พี่น้องก็กลับใจใหม่กับพระเจ้าและต้องอ่านทุกวันด้วยพี่น้องครับอย่าพยายามหลีกเลี่ยงหรือบ่ายเบี่ยงนะครับที่จะไม่อ่านพระวจนะของพระเจ้าอย่าลืมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าสถิตอยู่กับเราตลอดเวลาทุกวันพระองค์พร้อมที่จะสอนพร้อมที่จะขยายความคิดให้เราสามารถเข้าใจมากขึ้นเพื่อสามารถที่จะนำมาใช้ในแต่ละวันกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอ่านทุกคำอ่านทุกวันนะครับทุกวันอยู่ในกิจการบทที่17ข้อที่11และแน่นอนพี่น้องครับพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการว่ากล่าวตักเตือนการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข นะเพื่อให้คนของพระเจ้าพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่าง วันนี้เรามาทำการดีเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้านะครับก่อนอื่นพี่น้องครับเรามาท่องนะฮะสารบัญพระคัมภีร์ด้วยกันก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ปฐมกาลนะครับ1 2 3ปฐมกาลอพยพเลเวนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธ1ซามูเอล2ซามูเอล1พงศษัตริย์2พงศษัตริย์1พงศาวดาร2พงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรม1โครินธ์2โครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสี1เทสโลนิกา2เทสโลนิกา1ทิโมธี2ทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบ1เปโตร2เปโตร1ยอห์น2ยอห์น3ยอห์นยูดาห์วิวรณ์ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับมีทั้งหมด66เล่ม นะครับมีนักวิชาการก็เปรียบเลยว่าเราเป็นเล่มที่67พี่น้องครับรวมทั้งหมด66อยู่ในเรามันเราสามารถที่จะพูดชี้แจงอธิบายและก็สอนความจริงที่อยู่ในพระคำพระเจ้าอย่าลืมว่าเราเป็นผู้สอนนะครับเพราะพระเจ้าแต่ว่าออกไปสั่งสอนชนทุกชาติสอนสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้วันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมเองก็ตอบสนองนะตอบพระดำรัสตรัสสั่งของพระเยซูคริสต์นะฮะได้มีโอกาสใช้เวลาในการอ่านการศึกษาพระคำพระเจ้าทุกวันพี่น้องครับและดึงถ้อยคำพระเจ้าที่พระเจ้าสอนที่พระเจ้าแนะนำมาแชร์มาแบ่งปันยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งถ้าพี่น้องอยากมั่งคั่งคำสอนอยากมั่งคั่งความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องก็ต้องนำมาแบ่งปันผู้อื่นอย่าเก็บเงียบไปคนเดียวพี่น้องครับยกอย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดพี่น้องไปคริสตจักร พี่น้องได้ฟังนะครับคำเทศนาแล้วก็จดนะแล้วก็นำมาโพสต์นะครับหนุนใจผู้อื่นนะบางคนนะครับเขาเป็นเพื่อนเราที่ไม่เป็นคริสเตียนแต่วันนี้เขาอาจจะได้รับข้อคิดดีๆจากคำเทศนาก็เป็นไปได้หรืออาทิตย์ถัดไปเขาอยากจะมาฟังด้วยตัวเขาเองนะเราส่งให้เขาทุกวันทุกวันนะเขารู้สึกว่า ฟังข้อคิดนะการแบ่งปันนะครับของคริสเตียนรู้สึกทำให้เขารู้สึกนะครับได้รับการชูใจนะเขาเองอยากจะมาฟังด้วยตัวเขาเองก็เป็นไปได้ผมชอบคิดแบบเชิงบวกแบบนี้ตลอดเวลาทำให้ทำงานและสนุกพี่น้องครับคริสเตียนหลายคนไปคิดแต่เชิงลบพี่น้องครับสุดท้ายมันก็แย่ลงไปเรื่อยๆถ้าเราคิดเชิงบวกพี่น้องครับนั่นหมายความว่าสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงก็เป็นทางของพระเจ้าเพราะฉะนั้น ช่างใจเดียวทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ในทางพระเจ้าหรือเราอยู่ในทางความคิดของเราเองถ้าอยู่ในทางความคิดของพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่าคิดสวนทางกับพระเจ้าเป็นอันขาดเอาละครับพี่น้องครับเรามาดูด้วยกันวันนี้นะว่าพระเจ้าตรัสผ่านพระคำพระเจ้าในเรื่องใดบ้างนะครับ เชื่อว่าการเข้ามาเป็นคนในครอบครัวพระเจ้าแล้วจะไม่พบกับความทุกข์ยากและปัญหาถูกไหมพี่น้องอย่าไปประกาศเชิญคนชวนคนมาเป็นคริสเตียนบอกว่าไม่มีปัญหากับพระเจ้ารับรองอย่างนั้นรับรองอย่างนี้พี่น้องครับอย่าลืมว่าพระเจ้าต่างหากเป็นผู้วางแผนในชีวิตของเขาไม่ใช่เรานะครับอย่าไปการันตีใครเป็นอันขาดนะครับเราเองนะครับหนุนใจเขาต่างหากว่าการดำเนินชีวิตพี่น้องครับเข้ามาเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็อยู่กับปัญหาเหมือนทุกๆคนแต่ว่าคำสอนของพระเจ้านะการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะช่วยนะครับให้เราปรับโครงสร้างความคิดและสามารถอยู่กับปัญหานั้นได้ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับเขาอาจฟังแล้วยังไม่เข้าใจแต่เมื่อเขาเข้ามาเต็มตัวพี่น้องครับรับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเขาจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับในเรื่องประสบการณ์ระหว่างเรากับพระเจ้าระหว่างเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ระหว่างเรากับพระวจนะนั้นสำคัญมากผมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับผมถือว่าปัญหาเป็นเหมือนตัวช่วยที่จะช่วยพัฒนาความแกร่งนะฝ่ายจิตวิญญาณให้กับเราทั้งหลายก็เหมือนนักยกน้ำหนักหรือนักกีฬาใช่ไหมเขาต้องฝึก อย่างยกน้ำหนักพี่น้องครับเคยยกตั้งแต่5กิโลเริ่มเป็น10เริ่มเป็น20เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือปัญหาเพิ่มขึ้นแต่ร่างกายกลับแข็งแรงมากขึ้นก็เหมือนกัน พี่น้องผมเชื่อพี่น้องก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นทุกคนแหละครับจะมากหรือจะน้อยก็แล้วแต่ผมเองก็เหมือนกันเมื่อมองย้อนกลับไปถึงปัญหาต่างๆนะครับที่ประดังเข้ามาในชีวิต ก็สะท้อนเห็นว่าขอบคุณพระเจ้านะครับในท่ามกลางปัญหาทุกครั้งที่ผมผ่านมาได้ก็เพราะพระเจ้าเป็นผู้ชูใจเป็นผู้เสริมกำลังเหมือนที่อาจารย์เปาโลเองก็มีประสบการณ์แล้วก็บอกว่าข้าพระองค์นะ เผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์นะครับหรือโดยพระเจ้าเป็นผู้เสริมกำลังวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อเราเข้ามามีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระเจ้าการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยตื่นเต้นกับพระเจ้าตลอดเวลาเราไม่รู้ว่าสถานการณ์วันนี้นะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ดูว่าพระเจ้าจะขับเคลื่อนยังไง เราเองต้องมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระเจ้าคือการอธิษฐาน สำคัญมากนะพี่น้องน่าเสียดายที่คริสเตียนหลายคนทุกวันนี้ไม่ฝึกอธิษฐานเลยหลายคนถึงขนาดอธิษฐานไม่เป็นนะพี่น้องให้อธิษฐานด้วยตัวเองหลายคนปฏิเสธเลยว่าอธิษฐานไม่เป็นวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับเราเองต้องเปลี่ยนแนวความคิดใหม่หมดเลยนะครับขอพระเจ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพี่น้องครับก็เรียกว่าเปลี่ยนอุปนิสัยของเราทั้งหมดแล้วก็เริ่มที่จะเรียนรู้นะครับกับพระคำพระเจ้าพร้อมกับปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนที่พี่บอกดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากเพื่อข้าพระองค์จะได้เรียนรู้ถึงพระมรคาของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าแม่พี่น้องในปัญหาที่เกิดขึ้น เราเองก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ มันไม่สมควรเลยนะครับถ้าพี่น้องมาเป็นคริสเตียนหลายปีแต่ยังอ้อแอ้ป้อแป้ฝ่ายวิญญาณยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเราต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเป็นแขนงที่จากกิ่งเล็กๆแขนงเล็กๆเริ่มโตเป็นแขนงที่ใหญ่แล้วก็เริ่มผลิใบผลิดอกออกผลมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการอยากเห็นคริสเตียนทุกคนในทุกคริสตจักรพี่น้องครับจะเป็นแขนงที่ติดกับเถาจริงๆแล้วก็เกิดดอกออกผลฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้และเชื่อว่านะการดำเนินชีวิตเราในแต่ละวันนั้นอยู่ในการดูแลอยู่ในการคุ้มครองอยู่ในการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้บังเอิญแน่นอนพี่น้องครับพี่น้องครับอาจจะมีเสียงน้องหมาดังอยู่บ้างนะครับก็ขอบคุณพระเจ้ามาดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรมโรมบทที่15ข้อที่4พระธรรมโรมบทที่15ข้อ4กล่าวว่าเพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นนะครับก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเราชัดเจนนะครับเพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและความชูใจด้วยพระคัมภีร์ชัดเจนนะครับโดยความเพียรนะและความชูใจด้วยพระคัมภีร์และถ้าพี่น้องนะอยากจะเติบโตกับพระเจ้าอยากจะมีประสบการณ์พระเจ้าอยู่เฉยๆไม่ได้เป็นนะครับพี่น้องต้องมีความเพียรมีความอดทนขยันในการที่อ่านและศึกษาพระวจนะของพระเจ้ารับการชูใจที่มาจากพระเจ้าผ่านปัญหาต่างๆที่ประดังเข้ามาจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายปัญหาในครอบครัวปัญหาเรื่องการเงินการทองก็แล้วแต่พี่น้องครับทุกอย่างเราขอพึ่งในพระเจ้าพระบิดาว่า พึ่งพาพระเจ้าทุกทาง วันนี้หนุนใจพี่น้องครับถ้าพี่น้องหวังแต่พึ่งมนุษย์ด้วยกันอย่าลืมว่ามนุษย์มีขีดจำกัดมนุษย์ไม่ได้ช่วยเราได้ทุกเรื่องนะครับพี่น้องแต่สำหรับพระเจ้าพระองค์ตรัสชัดเจนว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินสำหรับพระองค์วันนี้หนุนใจว่าให้เรามีความหวังโดยความเพียรผมเองก็เพียรทุกวันเพียรที่เรียนรู้และเข้าใจมากขึ้นใช่ครับผมเรียนมาผมเทศผมสอนพี่น้องครับเกือบทุกอาทิตย์ก็ว่าได้แต่ผมก็ยังมีความเพียรที่ต้องตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวใช้เวลาอยู่กับพระวจนะพระเจ้าและฝึก วินัยฝ่ายวิญญาณเพื่อผมสามารถที่แชร์และแบ่งปันและกล้าท้าทายพี่น้องในการตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวกล้าท้าทายพี่น้องในการอธิษฐานภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนกล้าท้าทายพี่น้องในการที่จะใช้เวลานะก่อนนอนในการที่จะชำระจิตใจด้วยพระวจนะไม่พอในการอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้านั่นหมายถึงว่าผมเองต้องทำเป็นปกติวิสัยอยู่แล้วถึงจะกล้าท้าทายให้พี่น้องทำถ้าผมเองไม่ทำและท้าทายพี่น้องทำก็เท่ากับว่าอาจารย์คนนี้น่าซื่อใจคดพี่น้องครับสักแต่พูดนะพระคัมภีร์ก็เตือนนะสักแต่พูดก็จะไม่ฟัง เพราะสิ่งที่อำนาจจะออกจากชีวิตของเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนต่อเมื่อเราเองก็ต้องตอบสนองอย่างจริงจังและจริงใจนะครับต่อพระวจนะของพระเจ้านะครับโดยความเพียรและด้วยความชูใจด้วยพระคัมภีร์ขอบพระเจ้าที่พระคำพระเจ้าชูใจผมทุกวันและเชื่อว่าพี่น้องที่อ่านพระคัมภีร์ทุกวันก็รับการชูใจที่มาจากพระเจ้าท่ามกลางปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นพระบิดาว่าถ้าเรารับการชูใจจากพระเจ้าแล้วพี่น้องครับอย่าเก็บเงียบนะครับเราต้องแบ่งปันและชูใจผู้อื่นได้ด้วยนะครับผมเคยแบ่งปันหนุนใจชูใจพี่น้องหลายคนที่ถูกฟ้องล้มละลายหรือหลายคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินการทองเพราะผมได้รับการชูใจที่มาจากพระเจ้าผมเลยมีโอกาสที่แบ่งปันหนุนใจพี่น้องเหล่านั้นเพราะนะครับเพราะพระคำพระเจ้านะครับพี่น้องอะไรจะดีไปกว่าพระวจนะเพราะพระวจนะออกมาจากความคิดของพระเจ้าพระเจ้าบอกเราจะเทความคิดของเราแก่เจ้าผมรับเทนะความคิดพระเจ้าทุกวันพี่น้องละครับ ถ้าพี่น้องรับการเทความคิดกับพระเจ้าทุกวันผมเชื่อว่าในใจของเราพี่น้องครับจะเต็มไปด้วยพระวจนะของพระเจ้าและทุกสิ่งที่ออกมาจากปากออกมาจากใจเพราะฉะนั้นคำพูดคำอธิษฐานคำชูใจก็ออกมาจากพระวจนะที่อยู่ในใจของเราและยิ่งสะสมมากพี่น้องครับเท่ากับเราทำบาปน้อยลงพระบิดาก็ยืนยันพี่น้องครับในพระธรรมสดุดี119ข้อที่11ว่าข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์ชัดเจนไหมครับพี่น้องยิ่งอ่านมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะจิตใจล่อลวงเนี่ยก็จะนะหายไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเราพระคัมภีร์ไม่ค่อยอ่านนะครับอธิษฐานพี่น้องครับก็ไม่เอาใจล่อลวงมันอยู่ข้างในเราพี่น้องครับมันจะเข้ามาล่อลวงมากขึ้นมากขึ้นและสุดท้ายคริสเตียนหลายคนก็หลงเจินไปกับวิถีของการล่อลวงของใจที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้นวันนี้มาหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับใน2โครินธ์ดูด้วยกัน2โครินธ์บทที่1ข้อที่4พระองค์ผู้ทรงชูใจเราในการทุกข์ยากทั้งสิ้นของเราเห็นไหมพี่น้องทั้งสิ้น นะเพื่อเราสามารถชูใจคนเหล่านั้นผมไม่ทราบว่าตอนนี้ผมกำลังชูใจใครบ้างแต่ผมเชื่อครับว่าทุกครั้งที่ผมพูดพระวจนะของพระเจ้าหนุนใจพี่น้องเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ก็ได้รับการชูใจผ่านพระวจนะของพระเจ้าอย่างแน่นอน ที่มีความทุกข์ยากอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นไหมได้ด้วยการชูใจนะครับซึ่งตัวเองได้รับจากพระเจ้าผมได้รับจากพระเจ้าพี่น้องครับผมอ่านพระคัมภีร์ผมมีประสบการณ์นะครับกับพระเจ้าผมก็ดึงสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นพระพรที่ผมได้รับไปชูใจคนอื่นด้วยวันนี้หนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับเราเป็นคริสเตียนนะครับคนในบ้านอาจจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนบ้านก็ดี ถ้าวันนี้นะครับเราเป็นแสงสว่างเป็นตะเกียงที่ถูกจุดแล้วเราไม่เอาถังมาครอบไว้นะครับผมเชื่อพี่น้องทุกคนก็จะมีคำพูดคำอธิษฐานที่ชูใจผู้อื่นได้อย่างแน่นอน วันนี้หนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับการเรียนรู้และพัฒนาในการเอาชนะจิตใจตนเองถือได้ว่าเป็นกุญแจดอกที่สำคัญอีกดอกหนึ่งที่จะไขประตูแห่งพระพรนานาประการของพระเจ้า บังคับจิตใจตนเองพี่น้องครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องสถิตอยู่กับเรา ทำไมคริสเตียนทุกคนต้องประกอบด้วยพระวิญญาณและอย่าดับพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นอันขาดพี่น้องครับประตูแห่งพระพรทุกประตูจะเปิดออกเมื่อเราทั้งหลายทุกคนนะครับดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า อันที่จริงเราต่างก็รับคำตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะพระองค์ตรัสไว้เลยครับจิตใจก็เป็นตัวล่อลวงเหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมดมันเสื่อมทรามอย่างร้ายทีเดียวผู้ใดจะรู้จักใจนั้นเล่าในเยเรมีย์บทที่17ข้อที่9ชัดเจนไหมครับ ใจเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามและร้ายกาจมากที่สุดพี่น้องครับผมเชื่อว่าเราต่างก็มีประสบการณ์กับใจที่ล่อลวงด้วยกันทั้งนั้นผมเองพี่น้องครับบางครั้งก็เจอใจที่ล่อลวงล้มลงในความบาป แต่ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราตั้งสติฝ่ายวิญญาณได้เราก็รีบที่จะอธิษฐานนะครับสารภาพบาปต่อพระเจ้าผมบอกเลยว่าทุกค่ำคืนผมจะไม่ประมาทเป็นอันขาดพี่น้องครับเพราะผมรู้ว่า คืนนี้พระเยซูจะเสด็จมาหรือไม่หรือคืนนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องเคลียร์ใจให้สะอาดเคลียร์ชีวิตให้สะอาดพี่น้องครับในเมื่อพระเจ้าท้าทายว่าแม้แต่บาปของเราจะเป็นเหมือนสีแดงจะมากขนาดไหนก็ตามถ้าเราถ่อมใจลงถ้าประชากรของพระองค์ถ่อมใจลงพี่น้อง พระองค์ต้องการฟังนะในสิ่งที่เราสารภาพต่อพระองค์ใช่ครับพระองค์รู้พระองค์เป็นองค์สัพพยูพระองค์รู้พระองค์ว่าเราทำบาปอะไรบ้างจะเป็นบาปเรื่องความคิดคำพูดหรือการกระทำแต่พระองค์ต้องการท่าทีที่ถ่อมใจของเรานะอธิษฐานนะสารภาพบาปต่อพระเจ้าพี่น้องครับ ดังนั้นถ้าจิตใจเราเองพี่น้องครับไม่ระมัดระวังซาตานมันจะเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวเมื่อซาตานเข้ามาเกี่ยวข้องพี่น้องครับก็จะมีปัญหาใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เรื่องใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับจริงๆเนี่ยซาตานเนี่ยหรือว่าคำสอนเทียมเท็จมันอยู่ข้างนอกถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเองพี่น้องครับแพ้ใจตัวเองและใจเรามันเป็นใจเนื้อหนังไอ้ใจเนื้อหนังนี้แหละครับมันจะเปิดประตูนะครับให้ซาตานเข้ามาให้คำสอนเทียมเท็จเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจึงต้องระวังและรักษาใจพี่น้องครับโดยใช้ฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระเจ้าทำลายจิตใจที่ล่อลวงพี่น้องครับโดยการสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจของเราเมื่อพระดำรัสพระเจ้ามาอยู่ในใจของเราไอ้ใจล่อลวงมันก็อยู่ไม่ได้ชัดเจนนะครับพี่น้องด้วยนี้จงสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจและเราจะไม่ทำบาปกับพระองค์พี่น้องครับอยู่ในสดุดี119ข้อที่11มาดูโยชูวานะครับบทที่1ข้อที่8พระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อที่8บอกว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินมาจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังเห็นไหมที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ แล้วเจ้าจะมีความจำเริญแล้วเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีมีเหตุมีผลชัดเจนพี่น้องครับตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเห็นไหมพี่น้องในเมื่อพระเจ้าตรัสสั่งแบบนี้ ก็ต้องถามใจพี่น้องว่าพี่น้องต้องการเชื่อฟังหรือไม่ถ้าเรามีใจที่เชื่อฟังยำเกรงต่อพระเจ้าพี่น้องครับคริสเตียนก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ทั้งกลางวันและกลางคืนอ่านแบบภาวนาไม่ใช่อ่านทิ้งอ่านขว้างนะครับ อ่านโดยอธิษฐานทูลขอการทรงนำจากพระวิญญาณที่จะช่วยขยายความคิดประทานความเข้าใจกับทั้งหลายและดึงถ้อยคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านนั้นออกมาเป็นคำภาวนาแห่งการอธิษฐานเรื่องนี้เนี่ยผมเองก็สอนไว้ใน YouTube หลายตอนนะเป็นการภาวนานะพระวจนะของพระเจ้าซึ่งจริงๆแล้วคริสเตียนทุกคนต้องทำทุกวันพี่น้องครับ บางครั้งเราอาจจะ ตั้งเป้าวันนี้นะฮะเราจะอ่านพระคัมภีร์สัก5ข้อสมมุตินะครับ และใน5ข้อนี้เนี่ยเราต้องกลั่นออกมาเป็นคำอธิษฐาน ฝึกแบบนี้ทุกวันพี่น้องครับ1ข้อ1คำอธิษฐาน1ข้อ1คำอธิษฐานดูสิครับว่าอ่านไปเรื่อยๆนะพี่น้องพัฒนาไปเรื่อยนะครับขอพระวิญญาณที่สอนเราในการที่จะอะไรครับขยายความคิดความเข้าใจมากขึ้นจนเราสามารถที่จะแบ่งปันหนุนใจชูใจผู้อื่นได้ไม่พอสามารถจะดึงถ้อยคำพระเจ้ามาเป็นคำอธิษฐานได้นะครับจึงขอหนุนใจและตักเตือนซึ่งกันและกันพี่น้องที่รักครับศัตรูใจใจเป็นศัตรูจึงไม่สงสัยเลยทำไมพระเจ้าจึงทรงตรัสขอใจจากเราขอใจของเจ้าให้เราเถอะพระเจ้ารู้ดีพี่น้องครับเราไม่สามารถปกครองจิตใจเราได้นะ เรารู้ว่า เมื่อเรานะครับห่างเหินจากพระเจ้า ห่างจากพระคำของพระเจ้าสุดท้ายเราก็แพ้ใจตัวเอง เคยสัญญาแบบนั้นบ้างเคยสัญญาแบบนี้กับพระเจ้าบ้างหลายคนกลับจากค่ายรับการฟื้นฟูโอ้โหพี่น้องครับในค่ายนี่เต็มเหนียวเลย ไฟที่แท่นบูชาเนี่ยลุกโชติช่วงทีเดียว แต่พอกลับออกจากค่ายมาเจอปัญหาเดิมๆพี่น้องครับสุดท้ายก็กลับเหมือนเดิมแพ้ใจตัวเองวันนี้อย่าเป็นใจพี่น้องครับเราต้องเอาชนะจิตใจตนเองโดยการพึ่งพาฤทธิ์อำนาจจากพระวจนะของพระเจ้าและขอพระเจ้าช่วยเราพี่น้องครับที่เราเองจะรับการบรรจุใจนะด้วยพระธรรมของพระเจ้าบอกพระเจ้าพระเจ้าพระบิดาขอสร้างใจใหม่เหมือนดาวิดพูดใช่ไหมฮะขอทรงสร้างใจใหม่ดาวิดใจเลอะเทอะเลยพี่น้องครับใจไปทางเรื่องการล่วงประเวณี เลยตุ้มเปะเลยทีเดียวไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะระดับดาวิดมาไม่ธรรมดาตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยเขามีประสบการณ์กับฤทธิ์เดชของพระเจ้านะครับและพระเจ้าเจิมตั้งเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของอิสราเอลมีประสบการณ์กับพระเจ้าสูงมาก แต่เมื่อประมาทเห็นไหมมีใจประมาทพี่น้องครับสุดท้ายก็ถูกศรเพลิงซาตานพี่น้องครับปักจึกเข้าไปพี่น้องครับดาวิดล้มเรื่องเพศ คริสเตียนก็ระวังเหมือนกันทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทั้งผู้รับใช้และสมาชิกพี่น้องครับถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังเรื่องนี้พี่น้องครับมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราอย่างแน่นอนวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนพี่น้องครับเราเองต้องระมัดระวังและใช้พระคำพระเจ้าเนี่ยพี่น้องครับเข้ามากำราบใจที่ล่อลวงทุกวัน โดยนี้ทำไมต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันเห็นไหมพี่น้องมันก็เพราะเรื่องนี้แหละ ผมเองทุกวันนี้พี่น้องครับที่ยังมั่นคงอยู่กับการรับใช้พระเจ้าได้เพราะผมใช้เวลาอยู่กับพระวจนะ ไม่เช่นนั้นพี่น้องครับผมก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันอาจจะท้อใจและหมดกำลังแล้วก็เลิกในการที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า แต่ทุกวันนี้ที่ยืนหยัดอยู่ได้เพราะพระคำพระเจ้าค้ำจุนชีวิตถ้อยคำพระเจ้าคอยสอนนะคอยแนะนำอยู่ตลอดเวลาใช่ครับซาตานพยายามเสี้ยมสอนเราให้ทำแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างให้คิดกบฏกับพระเจ้าแต่โดยพระเจ้าโดยพระเมตตาที่มาจากพระเจ้าและโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่พระเจ้าปกป้องและคุ้มครองเราไว้เพราะน้ำพระทัยพระเจ้าคือต้องการทุกคนนะครับไปถึงเป้าหมาย เป้าหมายของพระเจ้าคือให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดพระองค์ไม่ประสงค์เลยที่จะให้คนหนึ่งคนใดต้องพินาศไปพระคัมภีร์ก็พูดชัดเจน โดยนี้แต่เราต้องระมัดระวังด้วยพี่น้องครับไม่ใช่เผลอเลอแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับราคะตัณหาทางโลกเพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับฮีบรูบทที่4ข้อที่1ก็เตือนเราว่าระวังให้ดีจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึงนะครับวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับผ่านพระคำพระเจ้าพี่น้องครับเราอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าสำคัญมาก ทุกๆวัน เพราะมารซาตานมันวนเวียนรอบเราดุจสิงห์คำรามทุกวันมันไม่เคยลดละเลยพี่น้องครับใครไปเปิดช่องไปเปิดโอกาสกับมันมันเข้าโจมตีทันทีแต่ถ้าเราอยู่กับพระคำพระเจ้าอยู่กับการอธิษฐานพี่น้องครับอาจจะมีพลาดบ้างนะครับพี่น้องแต่เราก็ลุกขึ้นไม่นอนเหยียดยาวแต่หลายคนพี่น้องครับพอล้มลงเรื่องความบาปนอนเหยียดยาวไปเลยพี่น้องครับเสร็จเลย พี่น้องครับใช่ครับไม่มีใครเข้มแข็งดีพร้อมนะครับเราทุกคนก็บกพร่องฝ่ายวิญญาณด้วยกันทั้งนั้น แต่อย่างน้อยให้พระเจ้าเห็นว่าเราก็ปล้ำสู้พี่น้องครับกับ เนื้อหนังตัวเราเองเราให้เกียรติพระคำพระเจ้าเราให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้เราทำในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำและนำมาปฏิบัติพี่น้องครับจนทั้งเรามีประสบการณ์กับฤทธิ์เดชของพระเจ้าและกล้าที่ใช้สิทธิอำนาจกล้าใช้ฤทธิ์เดชพระเจ้าในการดำเนินชีวิตทุกๆวันเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์อาเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Time ได้ใหม่ในตอนต่อไปพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ